สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มา วันนี้ ใคร FC มักยีนวันนี้พามาถึงหน้าเคาน์เตอร์แล้วคุณลูกค้า มาตัวแรกเลย สวยมากนะคะ <laughs> เซลเวตริมแดง นะคะ ริมแดงตัวนี้นะของคุณผู้ชายเป็นทรงเดฟคุณลูกค้าเดฟนะคะ ตัวนี้แต่งขาดนะคะ แต่งขาด ขาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ช่วงตรงกลางกางเกงเป็นสีออกซีดนะคะ สวยมากตัวนี้สีสวยทรงสวยค่ะ ใส่แบบพับขาแล้วก็โชว์ริมแดงเท่ๆตรงนี้ อันนี้ของคุณสุภาพบุรุษนะจ๊ะ นี่ โชว์ก่อนนะ แล้วก็ อยากบอกว่าเหลือตัวเดียวค่ะ <laughs> เหลือตัวเดียวแต่ว่าเดี๋ยวของเข้าเพิ่มคุณลูกค้าใครสนใจ ใครจะจองตัวนี้ต้องมีไซส์ตรงด้วยนะ ตัวนี้เบอร์ 31 ค่ะ ราคาตัวนี้นะ คุณลูกค้าราคา 2,595 บาท 2,595 บาท ใครถูกใจใครมีเอวตรงนี้เอวตรงกับตัวนี้นะคะ เอว 31 ใครจะรับสนใจทักมานะจ๊ะ นี่มีตัวเดียว เดี๋ยวของเข้าเพิ่ม ใครที่สนใจสั่งจองสินค้าไว้ได้นะคะ สนใจยังไงติดต่อมาที่แอดมินก็วันนี้นะ คุณลูกค้าจะพามาดูกางเกงยีนแม็ก1แถม1ให้ดูของคุณสุภาพบุรุษวันนี้ แล้วก็คุณสุภาพสตรีถ้าสนใจก็สอบถามมาได้นะคะ แต่ว่าเวลา Live น่าจะไม่พอ น่าจะได้โชว์แค่ของคุณผู้ชายก่อน เยอะมากอยู่ตรงหน้านี้ทั้งหมดเลยคุณลูกค้าชอบทรงไหนไม่ว่าจะเป็นทรงกระบอกเล็กกระบอกใหญ่ขาเดฟนะคะ ของคุณสุภาพบุรุษวันนี้เริ่มต้นที่ 1,895 บาท 1,895 บาท วันนี้ย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1 แถม 1 ให้เลย จ่ายราคาตัวเดียวแต่วันนี้คุณลูกค้ารับไป 2 ชิ้นค่ะ กับโปรโมชั่น Mc Jeans จัดรายการถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ นี่ มาดูเลยตัวแรกก่อน ตัวนี้ค่ะนี่ อันนี้เป็นรุ่นสีคลาสสิก นะคะ เป็นทรงกระบอกค่ะ กระบอกเล็กคุณลูกค้า เห็นทรงไหมเนาะแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ เป็นสียีนเลย ยีน original นะคะ กระเป๋าสวยๆนะคะ แต่งกระเป๋าสวยๆแบบนี้ กระบอกเป็นทรงกระบอก เล็กนะคะ ด้านหน้าประมาณนี้ค่ะเห็นไหมเนาะขออนุญาตกลับกล้องนะคะ มีกางเกงเลไหมคะ โห เรามีขายกางเกงเลด้วยเหรอพี่ Mc Jeans ไม่มีเนาะกางเกงเลมีเหรอ ไม่มีไม่มีจ้ะคุณพี่ กางเกงเลคืออะไรอ่ะ กางเกงขาตรงแบบมัดเอวอ่ะเหรอ ใช่ไหมต้องสั่งซื้อในเพจใช่ไหมลูกค้าต้องสั่งซื้อในเพจนะคุณพี่กางเกงเลกางเกงเลไม่มีจ้ะโอ้โหคำถามนี้ยากมากเลย มี <laughs> ด้วยเหรออ่ะตัวนี้จ้าคุณลูกค้า ขากระบอกจ้ะราคานะจ๊ะ ไซส์คุณลูกค้าสอบถามมาได้ 1,895 บาทตัวนี้ 1,895 บาทนะจ๊ะใครสนใจตัวนี้แคปหน้าจอทักมาหาแอดมินนะคะ ใครอยากช็อปผ่านช่องทางไลฟ์สดยินดีค่ะหรือคุณลูกค้าจะมาเลือกซื้อหน้าร้านชอบแบบไหนแวะมาช็อปกันได้นะจ๊ะ ไปต่อจ้าทรงที่2ค่ะ ขอเป็นสีดำแล้วกันนี่ ตัวนี้ค่ะ ยังคงเป็นกระบอกอยู่นะคะ ขากระบอกจ้า มี เอ๊ะคุณสาวรัก ต้องสั่งซื้อทางเพจค่ะเพจ Mc Jeans ค่ะคุณพี่อ๋อ มีขายด้วยนะ ในเคาน์เตอร์ไม่มีค่ะเนาะคุณสาวรัตน์นะคะโอเคค่ะมาตัวนี้คุณลูกค้าเป็นยีนสีดำนะคะตัวนี้ยีนสีดำขากระบอก จุดเด่นของตัวนี้เขาจะแต่งรอยยับด้านข้างทั้งสองขาเลยนะคะช่วงกระเป๋าแต่งรอยยับสวยๆแบบนี้จ้ะสองข้างเลยแค่นั้นเองที่เหลือก็แบบ เรียบร้อยจ้ะสีดำอันนี้ใส่ทำงานได้นะ โอเคตัวนี้ราคา 1,995 บาทจ้ะคุณลูกค้า 1995 วันนี้จ่าย 1995 รับ2ตัวนะรับ2ตัวนะพูดง่ายๆคือลด 50% เลยนะใครจะรับไม่อยากจ่ายแพง มา <laughs> อ่ะไปต่อค่ะ ตัวนี้ เอาใจ คุณผู้ชายหุ่นฟิต ต้องหุ่นฟิตฟิตนะหรือใครชอบแบบเข้ารูปนะคะตัวนี้เป็นกระบอกไม่ใช่สิขาเดฟค่ะขาเดฟของคุณผู้ชายสีดำเข้มเนื้อผ้าออกเป็นแบบว่า cotton เนื้อผ้ายืดด้วยนะตัวนี้เดี๋ยวยืดให้ดู นี่เป็นผ้ายืดสีดำค่ะ นะคะ cotton เป็น เดฟคุณผู้ชายนะจ๊ะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 1,995 บาทจ้ะ 1,995 บาท1แถม1ให้เลย1แถม1ให้เลยคุณลูกค้า จ่ายตัวเดียววันนี้รับไป2ตัว ใครสนใจมารับ ไปต่อนะคะขอดูดำซีดบ้างนี่ โอ้โห สีนี้นะคะ เป็นดำซีด ดำซีดทั้งตัวแล้วก็ตรงเข่าซีดไปอีกซีดแบบออกขาวๆเลย สวยมากตัวนี้เป็นเดฟนะคะเดฟคุณผู้ชาย ดำซีดทรงเป็นเดนิมนะคะเดนิม สีดำซีด ทรงเดฟจ้ะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ซูมดูสีนี่ประมาณนี้เลย ใครชอบอยากได้แบบไม่เอาเข้มมาก เป็นดำซีดๆแนะนำเป็นตัวนี้คุณลูกค้าราคาจะอยู่ที่ 2,395 บาทจ้ะ 2,395 บาทนะคะอันนี้ก็ผ้าจะยืดด้วยเพราะว่าเขาเป็นทรงเข้ารูป เดี๋ยวยืดให้โชว์นี่เลยนี่ ผ้ายืด ไปต่อนะจ๊ะ มา วันนี้หยิบได้แต่ขาเดฟนะเนี่ยวันนี้ อันนี้เป็นเดฟจ้ะคุณลูกค้าเดฟแต่แต่งเยอะมากเดี๋ยวให้ดูช่วงกระเป๋านะคะช่วงกระเป๋าแต่งเป็นรอยยับ แบบนี้เลยอันนี้เป็นดีไซน์นะไม่ใช่ว่าผ้ายับนะ อันนี้เป็นกระบอกเล็กค่ะคุณลูกค้า ขากระบอกเล็กค่ะอันนี้ นี่ เห็นไหมเนาะ ข้างหลังประมาณค่ะ กระบอกเล็กอันนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะสีน้ำเงินเข้มพอดีไม่เข้มมากตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,995 บาท 1,995 บาทวัวนี้จ่ายราคานี้รับไปเลย2ตัวย้ำ1แถม1ค่ะ มาต่อค่ะ รุ่นนี้พิเศษ ป้ายตรงนี้เล็กนี่ใครไม่ชอบป้ายใหญ่ๆป้ายแม็กเล็กค่ะอันนี้คือสีน้ำเงินนะคะสีน้ำเงินออกแบบฟ้าๆนิดๆนะคะแต่งซีดช่วงก้นนะคุณลูกค้าเดี๋ยวดูด้านหน้านะนี่ ช่วงกระเป๋าค่ะแต่งซีดพร้อมกับรอยยับเนาะตัวนี้ซีดด้วยยับด้วย ประมาณนี้ ซีดด้วยยับด้วย ตรงหัวเข่าก็ซีด สีในกล้องใกล้เคียงกับตัวจริงจ้าสินค้านะคุณลูกค้าราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,395 จ้ะ 2,395 คุณลูกค้าสามารถ ซื้อคู่ได้นะคะซื้อ1แถม1จะซื้อกางเกงยีนแล้วแถมเป็นเสื้อยืดก็ได้นะคะหรือจะเป็นกางเกงยีนแถมกางเกงยีนก็ได้
ไปทางไหนคะ
ห้องน้ำด้านนี้จ้ะนี่คุณลูกค้า มา ต่อจ้ะ รุ่นนี้เป็น เซลเวตริมแดง ใครชอบใส่ริมแดงนี่โชว์ริมแดงก่อน ริมแดงคือเขาจะทนใช่ไหมเพราะว่าเขาจะเย็บค่อนข้างหนานะคะเขาจะเย็บตะเข็บด้านข้างหนาขึ้นเพราะฉะนั้นจะทนกว่ารุ่นปกติแล้วเขาก็จะทอด้วยเครื่องทอที่พิเศษนะคะเพราะฉะนั้น เรื่องของความคงทนต้องเลือกริมแดง ใครอยากแบบไม่ค่อยเปลี่ยนกางเกงบ่อยก็เชียร์เป็นริมแดงนะคะ เซลเวต ตัวนี้จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ช่วงกระเป๋าก็แต่งรอยยับให้สวัสดีจ้าคนสวยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่รจิต เป็นแฟนตัวยงด้วย ชมว่าหนูสวยด้วย <laughs> ขอบคุณกำลังใจนะคะ <laughs> อันนี้สีดำล้วนนะจ๊ะคุณลูกค้าโอ้โหนี่1แถม1นะคุณพี่เสื้อยืด Mc Jeans ก็1แถม1นะคะจะเป็นซื้อเสื้อยืดแถมเสื้อยืดก็ได้ซื้อกางเกงยีนแถมเสื้อยืดก็ได้นะคะหรือจะเป็นกางเกงยีนแถมกางเกงยีนก็ได้วันนี้ไม่มีคนถามฮูดเลยเป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> ตัวนี้ราคา 2,595 บาทจ้าคุณลูกค้าริมแดงนะคะราคาจะขยับขึ้นมาหน่อยเพราะว่าเขาทนทานมาก 2,595 บาทใครแบบ ชอบใส่แบบตัวเดียวแล้วใส่ยาวแนะนำเป็นรุ่นนี้จ้ะ แพงแต่ว่าคุณภาพมาเต็มค่ะคุณลูกค้า 2,595 บาทตัวนี้จะเป็นทรง แป๊บหนึ่งนะขอดูทรงก่อน เอ๊ะทรงอะไรนะ กระบอกเล็กค่ะคุณลูกค้าอันนี้กระบอกเล็กนะคะ 08 ริมแดงสีเข้มไปแล้วขอโชว์ ริมแดง อันนี้เหมือนทรงไหมนี่ อันนี้ริมแดงแต่งขาดด้วย มา ริมแดงตัวนี้จ้า สีน้ำเงินซีดนะคุณลูกค้าใครชอบแบบนี้สวยมากอันนี้ สวยมากแต่งขาดแบบเยอะมาก เป็นรอยขาดที่สวยมากไม่ลุ่ยอ่ะ <laughs> สวยๆสวย ใครชอบแนวแบบเซอร์เซอร์ เชียร์ตัวนี้เลยริมแดงเนี่ย เพราะฉะนั้นเซอร์ด้วยทนด้วยเป็นขาตรงนะคุณลูกค้าเป็นขาตรง สวยจังเลยแต่ง fade ให้ ตรงนี้นะคะนี่มีรอย fade ให้ด้วย นี่ สวัสดีค่ะคุณพี่น้อย สวัสดีค่ะนี่แต่งเฟดให้สวยๆเลยจ้านี่ ของคุณผู้ชายนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 2,595 บาท ริมแดง 2,599 บาทริมแดงซีดแล้วกัน เคาน์เตอร์แม็กยีนวันนี้ใครถูกใจ1แถม1เลยคุณผู้หญิงกางเกงยีนคุณผู้หญิงแถมของคุณผู้ชายก็ได้นะจ๊ะ ใครสนใจมาช็อปมาช็อปมีเวลาถึง30พฤศจิกายนจ้า มาอีกหนึ่งตัวอันนี้ใส่ทำงานได้สวยมากเลยค่ะใช่พี่ ท้าให้มาดูที่เคาน์เตอร์นะใครว่าหนูขี้โม้นะคะ เป็นแม่ค้า แชร์แล้วจ้ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เป็นแม่ค้าจะไม่พ้นข้อหานี้ค่ะเป็นคนขี้โม้ <laughs> เพราะฉะนั้นให้มาดูดีกว่าให้มาดูดีกว่านะใครชอบจริงๆนะชอบตัวไหนท้าให้มาดูที่เคาน์เตอร์แล้วกันนี่มาลองใส่ด้วย ถูกใจค่อยซื้อกับโปรโมชั่นนี้แต่อย่ามาช้านะเดี๋ยวไซส์หมดนะคุณลูกค้าอันนี้ดำล้วนจ้ะจะว่าดำล้วนเหรอใช่ดำล้วนใส่ทำงานได้แม็กยีนนี่สีสวยมาก ป้ายข้างหลังก็เป็นป้ายดำ ใส่ทำงานได้อันนี้เป็นผ้าแบบ cotton เดี๋ยวดูความยืดก่อนนะยืดไหมยืดด้วย ยืดด้วยเพราะฉะนั้นใส่ทำงานสบายมากคุณลูกค้า ใส่ทำงานสบายมาก เขามีแอบแต่งนิดๆนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวซูมให้ดูตรงนี้ แอบเท่ๆนิดนึงเดี๋ยวซูมให้ดู ไหนเนาะ นี่ค่ะเฟดนิดๆ เฟดให้นิดๆคุณลูกค้าแบบว่าแอบเท่นิดๆ กางเกงใส่ทำงานแอบเท่นิดๆตัวนี้ใครชอบรุ่นนี้คุณลูกค้าดำสนิทนะคะราคา 1,995 บาท1แถม1ให้เลยจ้ะ1แถม1ให้เลย ลูกค้าไม่ถามเลย ขออนุญาตเลือกโชว์เป็นบางตัวนะหลายรุ่นมาก ขอรุ่นนี้แล้วกัน นี่ขอซีดอีกหนึ่งตัว มา โอ้โห เป็นไงคะตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวสแกนก่อนนะคะ จะเดฟอันนี้ ทรงสลิม กระบอกเล็กค่ะคุณลูกค้าอันนี้กระบอกเล็กความซีดของเขานะคะแต่งซีดสองที่นะคะซีดด้านล่างกระเป๋าแล้วก็ซีดตรงหัวเข่า และก็แต่งรอยเฟดให้จางๆนะคะที่ตรงกระเป๋าทั้งสองข้างอันนี้ก็สวยจ้านี่ อันนี้แนะนำใส่เที่ยวนะเนี่ย ยังไม่พอนะยังมีซีดบนกระเป๋าด้วย แต่งซีดให้แบบนี้เลยแล้วก็ขอโชว์ด้านหลังนะจ๊ะนี่ สีสวยมาก เป็นแบบสีฟ้าอ่อนๆน่ะ ประมาณขอดูทรงผู้หญิงหน่อยค่ะเอว28 29ได้ค่ะเดี๋ยวแวะไปนะอันนี้เดี๋ยวขอจบของคุณผู้ชายเลยนะคะคุณพี่ตุ๊กขา รบกวนระบุหน่อยเอา มันมีอะไรนะเดฟ กระบอกนะคะทรงบอยไม่แน่ใจมีไหมแจ้งทรงแจ้งสีหน่อยสีอ่อนสีเข้มนะคะจะได้เร็วขึ้น ไลฟ์สดหนูไลฟ์นานไม่ได้เดี๋ยวคนดูหนูหนีหนูนะคะ 2,095 บาทจากตัวนี้ใครสนใจนะคะย้ำว่า1แถม1นะคุณลูกค้าผู้หญิงแถมผู้ชายผู้ชายแถมผู้หญิงกางเกงยีนแถมเสื้อยืดนะคะเสื้อยืดแถมเสื้อยืดมาเลยใครสนใจโปรโมชั่นไหนนะคะไปพาไปดูของคุณผู้หญิงบ้างเดฟนะคะเข้มอ่อนดีคะคุณพี่ สีเข้มหรือสีอ่อนดีเนาะมานี่ของคุณผู้หญิงค่ะ นี่ สีเข้มสีอ่อนดีคะพี่เดฟเนาะ เดี๋ยวขอโชว์ก่อนนะ ขอโชว์รุ่น เดฟใช่ไหม slim นี่คือเดฟนะพี่เอา slim นี่คือเดฟใช่ไหมพี่ใช่แล้ว อ่ะขอโชว์ตัวนี้ก่อน เดฟริมแดงจ้านี่มา สีเข้มเหรออ้าวถูกใจอีกนี่มาตัวนี้เลยริมแดงด้วยนะคุณพี่ริมแดงด้วยนี่ selvedge ตรงนี้เลย selvedge ริมแดง สีประมาณนี้เลยดีจังมีโปรตลอดเลยทวีกิจ <laughs> มาซื้อมาซื้อ <laughs> มาเหมามาเหมาเร็วเอ๊ะลูกค้าประชดหรือเปล่ามีตลอดเลยโปร ช่วงนี้เดี๋ยวปลายปีมีแรงกว่านี้อีกใช่ไหมโอ้ย มีโปรตลอดเลย ขายดีแล้วยังมีโปรด้วยนะ ขอบคุณคุณเทวิกานะคะ คุณลูกค้าสนใจไหมริมแดงอันนี้ สวยไหมเนาะชัดไหมคุณลูกค้าเขาจะมีแต่งเฟดจางๆให้กระเป๋าสองข้างจ้ะแต่งเฟดจางๆให้กระเป๋าสองข้างนะคะแล้วก็ซิปนิดๆกลางขา รุ่นนี้ใส่แล้ว นะคะ ขาจะเรียวจ้ะ อ่ะ 2,595 บาทนะตัวนี้ 2,595 บาทจ้ะ ริมแดงนะคะไปต่อนะคะ สีเข้มนะคะ เข้มเลยใช่ไหมเดี๋ยวหาสีเข้มก่อนนะคุณพี่ เข้มเดฟ เข้มนี่ถึงกระดำไหมเนี่ย ขอตัวนี้ก่อนละกัน อันนี้ก็เดฟเข้มจ้ะคุณลูกค้า สีเข้มนะเห็นไหมเนาะ ซูมใกล้ๆประมาณนี้ เดฟนะคะคุณลูกค้าเดฟนะคะนี่รุ่นนี้พิเศษคือตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะคุณลูกค้าม่วงเข้ม ปักตรงนี้ม่วงเข้มแต่ว่า ข้างนอกปักเป็นสีเหลืองนะคะ มีไซส์หนูไหมคะหรอคุณกอก้อยเหรอ <laughs> เอ๊ะทำไมวันนี้เทพนครเขามาดูเยอะจังเลยอะ ก้อยคุณใส่ไซส์อะไรคุณน่าจะผอมแล้วมั้งป่ะเนี้ย ทิพวรรณอะไรอันนี้2,095ทำไมมีแต่คนกันเองมาดูอ่ะ2,095จากคุณพี่กอก้อยใส่ไซส์อะไรระบุมาเร็ว เดี๋ยวพี่ถามให้ มา ถูกใจไหมคุณลูกค้ารุ่นนี้อันนี้แต่งเข้มแต่งเข้มเดฟจ้ะประมาณนี้เลยจ้าเข้มพอไหมเอ่ย ตัวนี้2,095 บาทค่ะ1แถม1คุณลูกค้า ไปต่อนะ อันนี้ก็เข้มเหมือนกันแต่ว่าไม่เดฟไง อ่ะอีกสีหนึ่ง เดฟด้วยยืดด้วยก็กลัวพี่เหงา <laughs> ก็กลัวพี่เหงานะโอเคขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอ้ยมีไซส์หนูไหมคะไปลดน้ำหนักก่อนไปค่อยมาซื้อ <laughs> ผอมยังเนี่ย อ่ะนี่จ้าคุณลูกค้า วันนี้โดนเทพนครลุมนะเนี่ย สงสัยไม่มีจัดเลี้ยงใช่ไหมวันนี้ ต่อจ้านี่นี่นี่อันนี้เข้มจ้ะคุณลูกค้าเข้มด้วยผ้ายืดด้วยทรงเดฟค่ะทรงเดฟค่ะ ยืดนะคุณลูกค้านี่ความยืดของผ้านี่ ถ้าเราจะใส่กางเกงทรงเข้ารูปไม่ว่าจะเป็นทรงเดฟทรง skinny นะคุณลูกค้าความยืดของผ้าสำคัญนะคะเพราะถ้าเขาผ้ายืดหยุ่นไม่ดีเราจะไม่สบายตัวเวลาสวมใส่นะคะเพราะฉะนั้น Mc ยีนรับประกันเลยค่ะนะคะ อันนี้ตัวนี้จะแต่งแบบว่าแต่งยับที่กระเป๋าสองข้างนะคะคุณลูกค้า เดฟสีเข้มตัวที่2ตัวนี้ราคา 2,095 บาทจ้ะ 2,095 บาทจ้าใครสนใจนะจ๊ะของคุณผู้หญิงนะจ๊ะถูกใจไหมเนาะเดี๋ยวหาต่อนะ ขอโชว์สีดำหน่อยนะคะของคุณผู้หญิงสีดำเลยละกัน อันนี้ก็เดฟจ้ะคุณลูกค้าเดฟดำ เดฟดำเข้มเดฟดำเข้มใส่ทำงานได้จ้ะ สีดำเลยนะอันนี้เดี๋ยวให้ดูความยืดของผ้าอันนี้ความยืด ยืดพอดีพอดีราคานะคะ จะอยู่ที่ 2,595 บาทตัวนี้ 2,595 บาท1แถม1จ้ะ มีใครจะดูสีไหนอีกเนาะ ขอโชว์เป็นสีซีดบ้าง ตัวนี้ดีกว่า สวยแรงก้อยไปหรือยังรับไหม พี่เลือกให้ก้อยหนึ่งตัวนะ ตัวนี้นะคุณลูกค้าแต่งขาด2ที่ค่ะแต่งขาด2ที่ยังไม่พอแต่งยับให้ตรงช่วงกระเป๋าด้วยแล้วก็ สีนะคะ ซีด ซีดแบบซีดพอดีพอดีไม่ซีดเยอะ นะจ๊ะ ส่วนด้านหลังประมาณนี้จ้ะ ทรงเดฟนะคุณลูกค้าทรงเดฟ โชคดีไฟช่วยไว้สีก็จะใกล้เคียง ประมาณนี้ยังไงแวะมาช้อปปิ้งนะคุณลูกค้าตัวนี้ราคา 2,095 บาทจ้า 2,095 บาทจ้า ขออีกหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยเสื้อยืดนิดนึงนะวันนี้เสื้อยืดแม็กยีน ตัวนี้จะเป็นทรง skinny ค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่มีสะโพกที่สวยมากเข้ารูปแนะนำให้ใส่เป็นทรง skinny นะคะจะทำให้ คุณลูกค้าดูแบบ ใส่แล้วดูดีอ่ะ หรือคุณลูกค้าที่มีสะโพกสวยก็ใส่ได้ skinny จ้าตัวนี้ skinny สีแบบน้ำเงิน น้ำเงินจางๆน้ำเงินออกฟ้านะคุณลูกค้า น้ำเงินฟ้า ราคาก็จะอยู่ที่ 2,295 บาทจ้า 2,295 บาทประมาณนี้นะคุณลูกค้ากางเกงยีนของคุณผู้หญิงแม็กยีนก็ใครสนใจวันนี้อยากจะรับโปรโมชั่น1แถม1แวะมาแล้วก็เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของเสื้อยืดนิดนึง เสื้อยืดแม็กยีนนี่ มีสีอะไรบ้างวันนี้ อันนี้ร่วมโปรนะคุณลูกค้า1แถม1จ้ะมาดูตัวแรกสีส้ม ผ้านิ่มมาก ผ้านิ่มมากคุณลูกค้าราคา795 บาท795 บาทย้ำว่าคุณลูกค้าจะเลือกเป็นกางเกงยีนโปรโมชั่น1แถม1นะกางเกงยีนคู่เสื้อยืดได้หรือเสื้อยืดแถมเสื้อยืดได้นะคะ หรือจะเป็นกางเกงยีนคุณผู้หญิงคู่คุณผู้ชายก็ได้กับ1แถม1นี่ ดูไปเรื่อยๆนะ795 บาทจ้าวันนี้จ่ายตัวเดียวได้2ตัวจ่ายราคาตัวเดียวได้2ตัวเสื้อยืดจ้า นี่สีนี้ สีอะไรเนี่ย สี กะปิ กะปิ แต่งกระเป๋าสวยๆค่ะ795 บาทจ้าคุณลูกค้า795 บาทจ้า ผ้านิ่มคุณลูกค้า โอ้ยเฮ้ยไม่ใช่แม็กยีน หรือใครจะชอบโทนเข้มๆแบบนี้ ตัวนี้ก็ 795 คุณลูกค้า แต่งโลโก้แม็กตัวโตๆให้ที่กลางหน้าอกนะจ๊ะ 795 จ้า สีขาวค่ะ สะอาดสะอ้าน ตัวนี้ก็ 795 บาทคุณลูกค้า 795 บาท ประมาณนี้ค่ะ คุณลูกค้าฝากไว้ด้วยนะคะกับ เคาน์เตอร์ Mc Jeans 1 แถม 1 นะคะ ก็คุณลูกค้าสนใจนะคะ จะรับโปรโมชั่นนี้ก็แวะมาช้อปปิ้งนะคะ ที่ห้าง Taweekit Supercenter ย้ำว่าถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ใครไม่อยากจ่ายแพงก็อย่าลืมแวะมาช้อปปิ้ง 1 แถม 1 ที่เคาน์เตอร์ Mc Jeans นะคะ วันนี้ Live สดรอบเช้า ลาไปก่อนนะคุณลูกค้า แล้วก็เสื้อฮูดก็มีอยู่นะคุณลูกค้ายังมีอยู่ ใครสนใจเสื้อฮูดด้วยก็โปรโมชั่นลด 50% เหลือ 995 บาทของเคาน์เตอร์ Mc Jeans ค่ะ วันนี้ Live สดรอบเช้า 10 โมงครึ่งลาไปก่อนนะคุณลูกค้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ